สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ ไม่หมูหรอกค่ะพี่น้องงานนี้ ฝีมือผู้ใดว่ามาแล้วดิ ฮะ ใจให้ค่ะพี่น้อง ฝีมือผู้ใด โอ้ ล้อกะบิดไหม ไปจังไหนคือมันลงจังสี่ หักลบกันค่ะพี่น้อง ลงแบบนี้ซ้ำบันที่นี่ อืมล้อกะบิดพ่อล้อ มาดูการทำงานของทีมงานค่ะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ต้องถอยไปแต่พี่ละค่ะ ถอยแล้วก็ไปส่งพูนบ่มีบ่องลบค่ะพี่น้อง บ่มีบ่องกลับรถค่ะ กว่าจะได้แต่ละรถต้องจอดรอกันค่ะพี่น้อง ฝีมือบอกเพชรขาหนีบแน่ๆเลย
จำไม่ได้หรอก
นอตตี้กำลังจะดึงนะคะ ไม่ราบลื่นเลย ไป อู้ ผู้ใดขึ้นเสี่ยโบ๊ทบอกครับ โอ้ จาน เป็นไงจาน เซงจุงเบย ไป ปวดหัวปวดหัว <laughs> ตายตายปวดหัวน้ำลูกน้องพี่น้องเอ้ย งานกับว่าเดิน ปวดหัวน้ำลูกน้องเมื่อนี่ปวดหัว <laughs>
น้องพวกเป็นเก้า
ไปไป
เรียกว่า
ไป ไปค่ะ จ้า วันนี้ เสี่ยโบ๊ทมาขับรถไถเองนะคะทุกคน งานจะได้เดินไวๆ ปุราคาเพิ่นเอาหกหกหนึ่งศูนย์มา เกตค่ะ ว่าจะเอาเอ่อประเภทขานี้มาค่ะพี่น้อง งานบ่เดินค่ะบ่ผ่าน <laughs> ว่าจะให้มาหัดขับรถไถ มาฝึกนะคะ แต่ดูท่าแล้วมันงานไม่เดินค่ะ ต้องฟ้าวเร่งค่ะคันรถไถ บ่เกต อ่ารถหกล้อก็เขาว่าได้ค่ะพี่น้อง ต้องทำทุกกองนะคะ มาบัดได้กับเกตบัดนั้นเสียเบิดกันเลย มาขับเองค่ะ หอนแห้งค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปข้างหน้าเหรอ เอฟ ซี ว่าคือบ่ค่อยเห็นลงคลิปเนาะค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างค่ะพี่น้อง <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าพักหนึ่งหยุด ได้หยุดไปสี่วันนะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไร วันหนึ่งได้ไม่กี่เที่ยวนะคะทุกคน ได้ไม่ถึงร้อย ประมาณหกสิบกว่าเที่ยวนี่แหละค่ะวันหนึ่ง เมื่อวานหกคัน ได้หกสิบกว่าเที่ยว ไม่รู้ว่าวันนี้วันนี้ห้าคันนะคะ ไม่รู้ว่าได้กี่เที่ยว กำลังเริ่มทำการสต็อกนะคะ สต็อกหิน จำนวนหนึ่งร้อยรถนะคะทุกคน เทเทถนนเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เทเสร็จแล้วนี่ค่ะ รอบสุดท้ายจะเสร็จแล้ว เหลือสต็อกหินนะคะ สต็อกหินเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ส่งงานรับเงินค่ะ ไม่มีประโยชน์ข้างนอก ไม่มีประโยชน์ บอกก็มีประโยชน์
ฟ้าเนี่ย
ฮะใส่นกหวีดด้วยเปล่าด้วย
อันนี้บ่แม่
ฮะ
มันบ่อยากคาดฮอดครบปีมานี่นายเพิ่นสิให้เปิดออกแยกออกได้ทุกอย่างนี้เลยนี่บ่ให้มันก็โตมา นี่หากินนี่แหละนี่เนี่ย เนี่ยว่าอยากนี่
ไปไป
พ่อหางหมูเว้ย
เอาไอ้บอยว่าไปน้ำมูบ่ ว่าไปสต๊อกน้ำมูบ่โหมันหาโมงหรอ
มันขึ้น
นี่เด้
แต่ตัวเราแก
กันเดียวก็ได้พอดี
บ่โอเค เบิกเงินบ่ปะ เบิกเงินเติมน้ำมันบ่ เงินถ้าเอาเที่ยวเดียว
ว่าเงินเอาแต่เงินได้มาเรือหาพันหลัง
<laughs>
ร้อยสองร้อยรุ่นไปหาเขา
เออ
เอาไปย้ายสักวัน
จ้า เอาบินมานับไว้
เดี๋ยวจะมาหมดก่อนรถเยอะ
แฟนว่าจะไปสมัครงานนะคะทุกคนไม่มีอย่างเฮ็ดค่ะ ว่าสิไปสมัครงานน้ำเพลินอยู่ <laughs> จัดหินนะคะ โอ้เป็นตานักเนาะค่ะเนาะเป็นตาเมื่อยให้ มาแล้วมาแล้วไฟตี้ของเรา สต็อกจวดจัดคักขนาดพี่น้องเอ้ย เร็วนะคะเพราะว่ามันบ่ได้ถ่ากันค่ะพี่น้อง มันบ่ได้เกียรติอะไรยังค่ะมาถึงก็เทโลดเทโลด อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แฟนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ